いらっしゃいませยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้ตำแหน่งฟาร์ม พร้อมให้บริการแล้ว
จับแล่เป็นซาชิมิกันไปให้หมดทั้ง jungle วางไว้บนข้าวเป็นซูชิทั้ง jungle
Yo Death from above เป็นของฝากจาก jungle
ไหนใครจะเอาอีกเซตเดี๋ยวเอาไปฝากนะ people
Zephys ช่วยด้วย Zephys ช่วยด้วย ตอนนี้อ้วกกำลังแย่เหมือนปากของมันจะเข้ามาเติมเฮ้ยทำไมเข้ามาเติมวะ
ให้ได้เดขอเก็บวัตถุดิบก่อนบับฟ้ากำลังไล่ยืนใต้ป้อมเราไปก่อน
เออ จะไม่ไหวแล้วนะเชฟ
ต้องขอโทษที่ให้คอย แต่เมนูตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะ
ว้าว ในคอร์สมีอะไรบ้างอะอยากรู้จังเลยเชฟ
มันก็มี
ข้าวน้ำปลาไหลคิวก่อนแบบร้อนๆเสิร์ฟพร้อมเทมปุระคิกซี่ร้อนๆเซตนี้ทานคู่กับบัฟฟ้าต้นเกมได้มาจากนาคอยไป invade ต้นเกมทาโกยากิหมึกแครชช่ำๆรสชาติลงตัวโซเดียมอย่างต่ำปิดท้ายไอศครีมก็ดักวันช่ำ
สำคัญอยู่ที่การกด punish ยังไงแล้วไซโอนาระ